สามต่อศูนย์ ท่าขอนยางเตะลูกนี้
เสียโรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมภูตะไคร่
เอาละครับ
คาราบาวบีได้แต้ม
แม่ ถูกตาข่ายครับเป็นคะแนนของท่าขอนยาง
ฟ้าสาวได้แต้ม
เสิร์ฟลูกนี้ ยกขึ้นมา เตะลูกนี้นะ
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาละครับ ทำคะแนน หนีห่างออกไปแล้ว
ดีขุนฤาษีได้แต้ม
จะมีเซตที่สามไหม สามต่อแปด เสิร์ฟลูกนี้ ยังได้อยู่ยกขึ้นมา โอ้โห แม
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
่ ใส่สกอร์รอได้เลยครับยกมาแบบนี้
ขุนฤาษีได้แต้ม ขุนฤาษีได้แต้ม
สามหนึ่ง
ฟ้าสว่างได้แต้ม
สอง สามเท่า
ขุนฤาษีได้แต้ม
เท่ากัน
หนึ่งสอง
สามสี่
สามต่อสี่ท่าขอนยาง
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาละครับ
ฟ้าสว่างได้แต้ม
สามเหลี่ยมเสิร์ฟลูกนี้ยังได้อยู่
นี่ขุนฤาษีได้แต้ม
งัดขึ้นมาแก้ไขข้ามไป
สามหก
สามต่อหก ท่าขอนยาง เสิร์ฟลูกนี้ ยกขึ้นมา เตะลูกนี้นะ
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาละครับ ทำคะแนน หนีห่างออกไปแล้ว
ดีขุนฤาษีได้แต้ม
จะมีเซตที่สามไหม
สี่สอง
จากสารคามครับ
สามแปด
สามต่อแปด เสิร์ฟลูกนี้ ยังได้อยู่ยกขึ้นมา โอ้โห แม
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
่ ใส่สกอร์รอได้เลยครับยกมาแบบนี้
ขุนฤาษีได้แต้ม
เวลานอกครับ
เก็บครับ ผ้าสนามดีของด้านนอก
ต้องขอเวลานอกเลยครับท่าขอนยาง
ฟ้าสว่างได้แต้ม
จากมหาสารคาม
ดีขุนฤาษีได้แต้ม
อยู่ที่ท่าขอนยางแล้วครับ
สาม หก
หมายเลขเจ็ดส่งครับ
จะปิดแมตช์เลยได้หรือเปล่า
ขุนฤาษีได้แต้ม
สิบสี่
ต่อสี่
ฟ้าสว่างได้แต้ม
ถ้าขอนยางยกขึ้นมาแก้ไขข้ามไป
เจ็ด สิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับจะเสิร์ฟไปไหนถ้าขอนยางเสิร์ฟลูกนี้ เปิดขึ้นมา ยกขึ้นสวยเตะลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
เป็นคะแนนของโรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมครับ
ฟ้าสว่างได้แต้ม
ส่งตะกร้อ
คุณฤทธิ์ได้แต้ม
อีกแต้มในเกม สิบสี่แปด
คุณฤทธิ์ได้แต้ม
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมได้แต้ม
แหม
สิบห้าเก้าเกมนักกีฬาที่หลังครับเปลี่ยนแดน
มีเซตที่สามครับ
ฟ้าสว่างได้แต้ม
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมจากขอนแก่นครับ เสิร์ฟด้วยหลังเท้า นี่แหละครับไม่ธรรมดาครับ แหม
คุณฤทธิ์ได้แต้ม
ทำสวยงาม
สิบสองแปด
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ ตาขอนยางเตะลูกนี้
เสียโรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมภูตะไคร่
เอาแล้วครับ
คาราบาวบีได้แต้ม
แม่ ถูกตาข่ายครับเป็นคะแนนของท่าขอนยาง
ฟ้าขาวได้แต้ม
ได้แต้ม
ฟ้าขาวได้แต้ม
สองสี่
คุณฤทธิ์ได้แต้ม
ไล่ขึ้นมาแล้วครับ จะเข้าไปชิงชนะเลิศได้ไหม
ห้าสอง
ห้าต่อสอง
ฟ้าสว่างได้แต้ม
เสิร์ฟมายัง
สามห้า
สามต่อห้าจากขอนยางเสิร์ฟลูกนี้
เรือคุณฤทธิ์ได้แต้ม
ได้อยู่ แก้ไขได้ไหม
เจ็ดสิบสี่
ห้าต่อสี่ จะเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟข้ามไป ยังได้อยู่ยกขึ้นมา หยอดลูกนี้เอาแล้วครับยังได้อยู่เป็นโอกาสของสามเหลี่ยมเตะลูกนี้ติดบล็อกยังได้อยู่
ฟ้าสว่างได้แต้ม
ยกขึ้น
สี่หก
สี่ต่อหกครับ ถ้าขอนยางเสิร์ฟข้ามมายังได้อยู่
ห้าคุณฤทธิ์ได้แต้มสิบห้าสองเกมเจ้าหลังครับ
เตะลูกนี้ติดบล็อกยังได้ไหม